เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับมาชมชุดแต่งตัวใหม่ของ Toyota Hilux REVO เป็นชุดแต่ง Modellista อาจจะเคยได้ยินนะฮะว่า Modellista เนี่ยเป็นชุดแต่งไฮโซของญี่ปุ่นนะครับมีแต่งในรถ Toyota CAMRY Toyota CHR ก่อนหน้านี้ ตอนนี้นะฮะ มีสำหรับ Toyota Hilux REVO Modellista มีทั้งหมด 6 ชิ้นด้วยกันสำหรับ Toyota Hilux REVO เริ่มตั้งแต่ชิ้นแรกนะครับ ตกแต่งกระจังหน้านะฮะแต่งอย่างไรแปะทับเข้าไปที่ชิ้นงานที่เป็นโครมเดิมนะฮะถ้าเป็นตัวล่างเนี่ยเขาก็จะเป็นพลาสติกสีดำข้างในใช่ไหมครับ อันนี้ก็แปะเข้าไปแล้วก็คาดตรงกลางอีกตัวหนึ่ง นี่อันนี้คือของ Modellista สีก็ดูหรูหรานะครับสมกับเป็นชุดแต่งไฮโซของญี่ปุ่น ชิ้นที่ 2 สเกิร์ต ด้านล่างด้านหน้านะฮะแปะเข้าไปที่ front bumper นี่ติดตั้งดูงานซิลิโคนต่างๆ ก็เนียบมากนะครับเพราะว่า ติดตามมาตรฐานของศูนย์โตโยต้านะครับติดพร้อมกับรถใหม่เนี่ยคุณก็จะได้warranty 3 ปีแสนโลเหมือนรถใหม่เลยนะแต่สำหรับคนที่ซื้อไปก่อนหน้านี้เพราะว่ารถเนี่ยก็เปิดตัวมาสักระยะหนึ่งแล้วนะรับรถไปแล้วอยากจะติดตั้ง การรับประกันจะแตกต่างจากตอนที่คุณซื้อรถป้ายแดงนะถ้าติดตั้ง Modellista ในรถที่ขายไปก่อนหน้านี้การรับประกันจะอยู่ที่ 1 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตรนะครับแต่ถ้าติดตั้งแต่วันที่ออกป้ายแดงเนี่ยพร้อมกับตัวรถเลยมันเป็นเรื่องของสีที่คุณใช้งานไปแล้วใช่ไหมครับโดยเฉพาะพวกสีขาวเนี่ยที่มันเริ่มอมเหลืองอะไรอย่างเงี้ยคือมันเริ่มเพี้ยนอย่างในชุดแต่งบางชุดที่เป็นชุดแต่งสีขาวนะครับ สีของชุดแต่งนะฮะพวกไฟเบอร์พลาสติกต่างๆ แล้วมาเทียบกับสีบนตัว body ของรถที่เป็นโลหะมันก็คนละแบบ อันนี้เล่าเป็น background นะครับ ชิ้นต่อไปก็คือชุดตกแต่งโคมไฟตัดหมอกนะฮะเขา ครอบมาถึงตำแหน่งของเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้าแล้วเว้นนะเพราะว่า Hilux REVO รุ่นใหม่มีเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้าด้วย ก็สวยดี นะครับ เส้นสายต่างๆที่เขาทำเนี่ย อาจจะไม่ชัดในเรื่องของ Aerodynamic แต่ก็ยังมีเหมือนกันนะครับ ชิ้นถัดไปก็คือคิ้วซุ้มล้อนะถามว่า Toyota เนี่ยมีไหมที่เป็น accessory แท้ของเขาก็มีแต่มันจะไม่ใช่แบบนี้นะครับ ก็เป็น ซุ้มล้อง่ายๆนะครับ สีดำด้านนะแต่อันนี้ Modellista เขาก็จะมีลวดลายของเขานะแล้วพอทำเป็นสีดำเงาแล้วเนี่ยเส้นสายต่างๆ มันก็จะชัดขึ้นตามแสงเงาต่างๆ งานก็ดีนะครับ ผมใช้วิธีเคาะดูนะฮะ ความหนาก็ถือว่าใช้ได้นะครับ แล้วก็ไม่ดันโป่งออกมาเยอะพวกเนี้ยถ้าโป่งเยอะเกินไปนะครับ ที่หาแต่งกันในอินเทอร์เน็ตเนี่ย เวลาโดนลมเยอะๆ ถามว่ามันเซาะไหมมันก็เซาะนะ อันนี้ได้ในเรื่องของ aerodynamic พอสมควรนะครับ งานติดตั้งก็เนี้ยบนะ นี่ครับ อันนี้คือซุ้มล้อ ของ Modellista ชิ้นถัดไปก็คือสติกเกอร์ตกแต่งด้านข้างนี่ Modellista นะ ความสั้นยาวของตัวกระบะที่เป็น 4 ประตูกับตอนครึ่ง 2 ประตูก็ไม่เหมือนกันด้วยนะครับ เขาจะทำมาเฉพาะรุ่นนะแต่ถามว่าเวลาที่ซื้อเป็นแพ็กเกจเนี่ยเขาขายเป็นแพ็คไว้นะครับ มี 3 แพ็ค มันก็จะไปคู่กันราคาเขาก็จะเหมาถัวกันไปแล้วนะฮะก็จะเป็นแบบนี้ แล้วถ้าเกิดรถเป็นสีอ่อนตัวสติกเกอร์เนี่ยจะใช้สีดำนะแต่ถ้าตัวรถเป็นสีเข้มเหมือนรถกระบะของโตโยต้าเลย ในรถสีเข้มพวกสติกเกอร์ข้างรถอย่างตัว Prerunner ขับเคลื่อนสี่ล้ออะไรต่างๆ เขาก็จะเป็นสีอ่อนสีเทาลงไปนะครับ ตัว Modellista ก็เช่นกันมีทั้งหมด 2 สี และนี่ก็คือซุ้มล้อหลังนะอันนี้คือหลังขวา ถ้าเป็นหลังซ้ายก็จะมีเว้าอีกชิ้นหนึ่งไปแปะที่ฝาถังน้ำมันนะครับ นี่คือตัว Modellista และชิ้นสุดท้ายนะครับเป็นชิ้นสำคัญนะฮะก็คือแสดงถึงความเป็นชุดแต่งไฮโซ เป็นโลโก้ของ Modellista เป็น emblem เป็น badge แปะข้างหลังทำมาจากอลูมิเนียมนะฮะฟอนต์ต่างๆ เฉดสีก็ดูลงตัวกับ ฝากระบะท้ายของ Hilux เหมือนกันนะฮะ คือโลโก้ตัวเนี้ยถ้าเกิดคุณซื้อเต็มแพ็กเกจนะฮะ full package ของรถรุ่นอื่นๆนะครับเขาก็จะมีเหมือนกันทั้ง Camry CHR แต่ก่อนนะครับ ตอนนี้เขามี ที่ขายในเมืองไทยตอนนี้ก็มีสำหรับกระบะ REVO กับ CAMRY นี่มี Modellista ขับตามหลังมาก็จะรู้ว่า เฮ้ย ใส่ชุดแต่งไฮโซของ Modellista อยู่ อยากจะเร่งแซงไปดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ รายละเอียดนะฮะนี่ ราคาจำหน่ายทาง TCD Asia ผู้ผลิตเนี่ยทำไว้เป็นแพ็กเกจนะครับ เอา full package เหมือนที่เล่าให้ฟังก่อนเลยได้ทั้งหมด 6 ชิ้น ราคาจำหน่าย 35,900 บาท ได้แบบที่ผมเล่าให้ฟังเลยนะฮะแต่ถ้าเกิดวันนี้จะค่อยๆเติมของงบน้อยนะฮะเอา แบบย่อมเยาวไปก่อนนะครับ ก็จะมีแพ็กเกจที่1นะครับได้ในส่วนของ ได้ทุกอย่างยกเว้นกระจังหน้านะครับ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 25,600 ได้อะไรบ้างนะครับ ก็ได้สเกิร์ต ได้ชุดตกแต่งไฟตัดหมอกนะฮะ ซุ้มล้อ สติกเกอร์ แล้วก็แบชนะครับ Modellista ด้านหลัง อันนี้คือ 25,600 แล้วก็ตัวถูกสุดนะครับ สำหรับแพ็กเกจย่อมเยาวนะฮะอาจจะชอบแค่นี้นะครับ ก็มี 19,900 บาท ได้ในส่วนของสเกิร์ตด้านหน้าและซุ้มล้อ นี่คือราคาจำหน่าย ส่วนเรื่องของการรับประกัน ถ้าคุณซื้อชุดแต่ง Modellista ไปพร้อมกับรถป้ายแดงจะได้กัน warranty เนี่ย3ปีแสนโลเหมือนรถใหม่เลย แต่สำหรับ Toyota Hilux REVO ก็มีขายไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับสำหรับคนที่ส่งมอบรถแล้วแล้วชอบอย่างที่ผมเล่าไปนะฮะการรับประกันก็จะอีกแบบหนึ่งนะครับจะรับประกันอยู่ที่ 1 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตรถามว่าทำไมมันแตกต่างมันมีเรื่องของ คือสีที่คุณใช้ไปแล้วเนี่ยโดยเฉพาะรถที่เป็นสีขาวมันอาจจะเริ่ม มีอมเหลืองนะฮะจอดตากแดดตากลมตากฝุ่นทีนี้สีมันจะ diff กันระหว่างชุดแต่งใหม่นะครับถ้าเป็นสีขาวนะอันนี้ยกตัวอย่างถ้าเป็นพวก Toyota CAMRY เนี่ยมันจะมีนะฮะสีมันต่างกันสักหน่อยหนึ่งคุณก็แบบไม่สบายใจในเรื่องของคุณภาพอะไรต่างๆนะครับฉะนั้นอันนี้คือเงื่อนไขที่แตกต่างกันเล็กน้อย ก็ลองดูนะครับหลังจากนี้ Modellista เนี่ยเขาจะสื่อสารนะครับออกงานแล้วก็แบบเยอะมากๆนะฮะในอนาคตผมเชื่อว่าจะมีชุดแต่งของ Modellista ในรถรุ่นอื่นๆของ Toyota ออกมา ฉะนั้นเวลาไปเจอที่ไหนงานไหนก็ลองไปดูนะครับว่าเอ้ยมันน่าใช้อย่างที่ผมเล่าให้ฟังไหม วันนี้ในเมืองไทยเนี่ยมีชุดแต่ง Modellista ของ Toyota Hilux REVO แล้ว 1 รุ่นนะครับ จริงๆมันมีอีกรุ่นหนึ่งก็คือ Toyota CAMRY เดี๋ยวผมพาไปดูนะฮะไหนๆก็ไหนๆแล้วตามมา ผมจะพามาดูชุดแต่ง Modellista ของ Toyota CAMRY นะฮะนี่คือชุดแต่ง Modellista แบรนด์ชุดแต่งไฮโซของ Toyota นะครับสำหรับ CAMRY เนี่ยมีทั้งหมด 5 ชิ้นด้วยกันนะครับก็คือสเกิร์ตหน้าเนี่ยมาแบบนี้เลยเขาติดตั้งอย่างไรก็พอติดตั้งเข้าไปนะฮะมียางกันรอยตรงนี้นะครับ ชิ้นเนี่ยที่โอบมาถึงด้านข้างนะครับเป็นชิ้นเดียวกับด้านหน้า ส่วนชิ้นนี้ก็จะเป็นพลาสติกชุบโคมมาติดตั้งอีกทีหนึ่ง หน้ามันก็จะยื่นออกมาหน่อยนะแต่รูปลักษณ์ของมันเนี่ยยังมีเรื่องของ aerodynamic นะครับอันนี้ดีไซน์เป็นลูกศรวิ่งไปด้านข้างซ้ายขวา มีโลโก้ของ Modellista อยู่ข้างหน้านี่ ทำให้รู้ว่านี่คือชุดแต่ง ไฮโซนะฮะ ด้านข้างสเกิร์ตซ้ายขวา นะครับ ถามว่าพอติดแล้วเนี่ย การปีนป่ายลูกระนาดในหมู่บ้านต่างๆ เสียไปเยอะไหมนะครับ ground clearance เดิมของ Toyota CAMRY เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 14 เซนนะถ้าวัดดูนะครับจากสเกิร์ตจนถึงถนนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 12 เซนฉะนั้น ก็ซิ่งขึ้นนะครับแต่ ground clearance เนี่ยก็ไม่ได้เตี้ยไม่ได้แคบอะไรมากนักนะฮะคือเวลาคุณมาถึงเนินต่างๆ ในหมู่บ้านเนี่ยชะลอความเร็วปกติก็ปีนข้ามได้เลยถ้า ground clearance เหลือประมาณ 12 เซนนะครับไม่ต้องถึงกับ ปีนคลานเลียแล้วก็เอียงอะไรเงี้ยไม่ต้องนะครับสำหรับ Modellista เขาคิดแล้วว่าให้คุณใช้งานในชีวิตประจำวันได้นะฮะ และชิ้นหนึ่งก็คือ ด้านหลังนะครับสเกิร์ตด้านหลัง นี่ครับ หลักการในการดีไซน์เหมือนกันนะครับสีขาวสีดำและตกแต่งขอบด้วยพลาสติกชุบโคมและเป็นลูกศรนะครับ วิ่งโอบมาด้านหลังนี่คือชุดแต่ง Modellista มุมไต่มุมจากต่างๆไม่สูญเสียไปเลยนะครับ ก็ถึงลูกระนาดถึงเนินอะไรต่างๆก็ชะลอความเร็วปกติ และอีกชิ้นหนึ่งก็คือสปอยเลอร์แบบ ducktail ติดตั้งดีไซน์มาลงตัวกับ ฝาห้องสัมภาระท้ายนะครับจะเห็นว่าเขาไม่ได้แปะแบบง่ายๆตรงๆนะครับเพราะว่าห้องสัมภาระท้ายของ Toyota CAMRY เนี่ยเขาดีไซน์แบบ สูงขึ้นมา 2 ชั้นนะครับ ตัว ducktail ของ Modellista เนี่ย จะเป็นรูปพระจันทร์เสี้ยวนะฮะ แล้วก็ช่วยไหมเรื่อง Aerodynamic นะครับ ตัวรถนี่แรงหายห่วงอยู่แล้วนะครับ แบบนี้ก็ช่วยอยู่ สวยงามลงตัวนะครับ ในเรื่องของเฉดสีและคุณภาพของที่ใช้การ coating ต่างๆ ราคาจำหน่ายนะครับของชุดแต่ง Modellista ที่เล่าให้ฟังเนี่ยอยู่ที่ 35,000 บาทนะถามว่าเฮ้ยถ้ายังไม่สุดนะครับ เพราะว่าล้อเดิมถ้าเกิดคุณซื้อตัว 2.5 เครื่อง Dynamic Force ล้อเขาสวยนะฮะแต่ถ้าซื้อตัว CAMRY Hybrid ล้อมันจะแบบจูนมาเพื่อ emission ที่ดี ล้ออาจจะไม่ซิ่งนัก คุณอยากจบ คุณจบด้วยนี่เลยครับ ล้อของ Modellista มีเหมือนกันนะฮะแต่คนละเซตกับ 35,000 เมื่อกี้ล้อของ Modellista ราคาก็ไม่ได้แพงนะครับ 23,800 บาท นี่คือราคาของ 4 วง เรียกได้ว่าไม่แพงเลย แต่ถ้าคุณเปลี่ยนล้อแล้วนะฮะคุณก็ต้องเปลี่ยนยางอีกทาง TCD Asia เนี่ยก็มีพันธมิตรนะครับคุยกับดันลอปไว้ ไม่ต้องให้คุณไปเสียเวลาหายางราคาแพงนะครับ เพราะว่ายางสำหรับล้อ 18 นิ้วก็ไม่ถูกนะครับ ถ้าซื้อล้อพร้อมยางนะฮะราคาจะอยู่ที่ 41,100 บาทสำหรับยางไซส์ 235 4 58นะแต่ถ้าเกิดจะซื้อแต่ล้ออย่างที่ผมบอกไปนะฮะ 23,800 ก็ไม่ได้แพงสำหรับ 4 วง คุณก็ไปหายางแบรนด์ที่คุณชอบ แต่อันนี้คือราคาเนี่ย ยางเนี่ยจะตกอยู่ที่ 4 เส้น 17,300 บาท นี่คือราคาที่พันธมิตรเขาคุยกันนะครับ อันนี้เรียกได้ว่าจบ แต่ในงาน Motor Expo เขามีแพ็กเกจที่น่าสนใจ น่าตื่นเต้นไปกว่านี้อีกสำหรับคนที่ซื้อ CAMRY ไปใช้แล้วนะฮะ อยากจะหล่อแบบคันที่โชว์อยู่ในบูธโตโยต้านะครับ นี่คือราคาทั้งเซ็ต 76,100 บาท ได้ชุดแต่ง Modellista ราคา 35,000 ได้ล้อราคา 23,800 ยางอีก 17,300 นะครับ แต่เขาจัดเซตมาจ่าย 76,100 บาท ได้แบบนี้ไปเลยนะครับ ในเรื่องของชุดแต่ง Modellista หล่อๆ จบๆ นะครับ ในตอนนี้คนไทยอาจจะยังรู้จัก Modellista ไม่มากนักนะครับ แต่จะบอกว่าเขาเป็นชุดแต่งแท้ของ Toyota จากประเทศญี่ปุ่นนะหลังจากนี้ในเมืองไทยก็จะมีโมเดลอื่นๆออกมาอีกนะครับ ถ้าคุณเป็นแฟน Toyota ไม่ผิดหวังรอเลยนะฮะ ถ้าคุณซื้อรถป้ายแดงอย่างวันนี้นะครับ ซื้อ CAMRY ซื้อ Hilux REVO แล้วแต่ง Modellista ได้ warranty เท่ากับตัวรถนะครับ แต่ถ้าคุณซื้อเป็นชุดแต่งก็ยังมีการรับประกัน เพราะว่าเขาเป็นชุดแต่งแท้ของ Toyota อีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเรียกอย่างนั้นนะสำหรับ Modellista ก็มี warranty อีก 1 ปี 20,000 กิโลเมตร ก็น่าสนใจครับสำหรับ Modellista